อ่ะมามามา มาขยับมาที่บุรีรัมย์กับ กับเอ่อลำพูนวอริเออร์นะครับที่ เพิ่งจะจบลงไปนะครับก็ก็คงจะไม่ต้อง เห็นภาพอะไรเยอะคงไม่ต้องพูดถึงเรื่องของลูกยิงสุดสวยของ เอ่อกีเก้ใช่ไหมเออลูกยิงสุดสวยของกีเก้นะครับคงไม่ต้องพูดถึงหรอกเพราะว่าเราก็เห็นอยู่แล้วว่าเขายิงสวยจริงๆนะครับแต่มันไม่มีประโยชน์ครับเพราะแฟนบอลไม่พูดถึง ลูกโหม่งของสุภชัยใจเด็ดที่กลับมาทำประตูได้ ในรอบหลายนัด ก็ไม่มีคนพูดถึงครับไม่มีคนจดจำแน่ๆเพราะว่าคนจดจำเรื่องของวิทวินไปสไลด์เข้าด้านหลังมาตินโบอาเกีย <laughs> ลูกนี้นะ ถ้าพูดกันในภาพแบบอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูเปิดให้เห็นภาพแล้วกันนะมันจะได้แบบคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะฮะ โอ้ไทยลีกตัดไฮไลท์เซฟจัดบอกเลยกูโดนด่า <laughs> มึงไม่ทันหรอกมึงโดนด่าแน่ๆไอ้เหี้ยอ่า นี่คือลูกซ้ำ <coughs> ที่คริสปีมยิงอัดเข้ามานนท์โม่งงามปัดแล้วเป็นลูกซ้ำถ้าคุณสังเกตคุณจะเห็นเหมือนกันว่ามาตินโบเกียถึงบอลก่อนแล้วยิงไปแล้ว วิทวินเนี่ยเข้าช้าแล้วไปเข้าเตะเต็มๆเลย เอ่อเรื่องนี้เนี่ยผมว่าดุลดุลยพินิจแบบเนี้ยเราจะเห็นความความไม่แน่นอนของผู้ตัดสินเหมือนกัน ผมว่าในเอเชียก็มีหลุดหลุดบ้างเคสแบบนี้หรือแม้กระทั่งพรีเมียร์ลีกก็อาจจะมีหลุดหลุดบ้างแต่เราเราไม่ค่อยได้ได้พูดถึงเรื่องนี้กันนะครับ คืออย่างนี้ลูกนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าโบเกียถึงบอลทีหลังหมายถึงว่าบอลไม่ไม่ยิงไปก่อนเนี่ยลูกนี้ยังไงก็เป็นจุดโทษครับถ้าโบเกียแบบแบบบังอยู่อย่างเงี้ยแล้วกำลังจะยิงแล้ววิทวินเข้ามาเตะมันคือเหตุการณ์เข้ามาเตะก่อนจะยิงถูกป่ะมันคือฟาวล์แต่อันนี้มันคือยิงไปแล้วแล้วยิงออกแล้วมาสไลด์แถมเข้าไปเนี่ย มันก็จะถูกตัด จังหวะยิงออกไปแล้วโดยปริยายนะครับ แต่ว่าผมว่าผู้ตัดสินเนี่ย เขาอาจจะมองจังหวะนี้ว่าเป็นจังหวะที่ ถ้าวิทวินไม่เข้ามาดึงหรือขวาง ถ้าดูตรงเนี้ยไอ้ไอ้เตะเนี่ยมันเตะโดนแน่ แต่ถ้าดูมือวิทวินมือวิทวินก็ไปเหนี่ยวไอ้โบอาเกียเหมือนกัน อ่ามองในภาพนี้นะผมผมพยายาม หาข้ออ้างอ่ะเออ เออผมว่าในฟีฟ่าได้ผมเคยเห็นว่ามันมีได้แบบเนี้ยเออ คือผมว่าวิทวินน่ะเหนี่ยวแขนโบอาเกียอยู่ก่อนที่โบอาเกียจะยิง แต่ไอ้จังหวะเตะมันเตะที่หลัง ผู้ตัดสินเนี่ยตอนแรกเขาไม่ให้ แล้วเขาไปดู วี อาร์ แล้วเขาย้อนมาให้ ถ้ามองกันในความไม่เป็นบุรีรัมย์ก่อน ลูกนี้ควรได้ไหม ลองมองกันในภาพนี้ก่อนอันนี้อันนี้ผมไม่ได้ออกตัวแทนบุรีรัมย์เลยนะครับ ถ้าถ้าลูกนี้เป็นเมืองทอง แล้วไอ้วิทวินเตะ เอ่อใครดีวะ เมลวิน แบบนี้ลักษณะเดียวกัน ผมว่าแฟนเมืองทองก็จะ ก็จะมีบ้าง ที่ออกมาปกป้องและแฟนลำพูนก็จะด่าบ้างแต่ตอนเนี้ยอย่างที่เรารู้กันนะว่า เป็นเฮียอะไรที่ถ้าเป็นบุรีรัมย์ได้จุดโทษเนี่ยแม่งจะโดนว่าโกงก่อนแล้ว มันจะโดนก่อนเลยว่าไอ้โกงไอ้เหี้ยแม่งเอาอีกแล้วจุดโทษอีกแล้วไม่เอาแชมป์ไปเลยล่ะอะไรเงี้ย ผมคิดว่าที่ไหนก็น่าจะให้จุดโทษแหละครับลูกนี้ เออ คือผมว่ามันยังไงมันก็น่าจะได้อะครับผมดูแล้วอะผมไม่ว่าไม่เห็นหน้าดราม่าเลยอะ คือถ้าสังเกตเนี่ยก็ไปย้อนดูก็ได้นะครับแต่จังหวะนี้เนี่ยไทยลีกในไฮไลท์ไทยลีกไม่ได้ตัดจังหวะดึงของวิทวินมาแต่ว่าบิ๊กแชมป์มี ไปดูในเพจบิ๊กแชมป์ไปดูในช่องบิ๊กแชมป์นะ YouTube บิ๊กแชมป์ จังหวะตั้งแต่ยิงมาจนโบเกียถึงบอลไปแล้วแล้วโดนเหนียว แล้วก็โดนเตะเออ มันก็เลยกลายว่าย้อนมาให้จุดโทษที่หลังได้เออ คือ มันคือมันคือทรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าดุลยพินิจลูกนี้เนี่ย ถ้าไม่ให้อ่ะก็ใจร้ายกับโบอาเกียเหมือนกันกับบุรีรัมย์เหมือนกัน พอให้ก็ <coughs> ก็ใจร้ายกับลำพูนเหมือนกันเพราะท้ายเกมแล้วนาทีแปดสิบสี่กว่าจะยิงนาทีแปดสิบแปด คือเราเข้าใจนะครับผมเข้าใจในในบริบทของแฟนบอลมากๆเลยว่า พอแม่งเป็นอะไรที่บุรีรัมย์ได้จุดโทษหรือว่ามีเรื่องให้ข้อกังขาอะไรเงี้ย ก็จะลุมด่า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  แต่เราก็เห็นกันอยู่ว่าถ้าเรามองกันแบบ ด้วยใจที่เป็น <coughs> เป็นคนดูบอลนะนะไม่ต้องเป็นกลางหรอก ถ้าถ้าเรามองกันด้วยใจของคนที่ดูบอลน่ะผมว่าลูกนี้ให้จุดโทษก็ไม่น่าเกลียด แต่เพียงแค่มันท้ายเกมอ่ะ จะยันอยู่อยู่แล้วอ่ะ มึงเข้าพวดนะเว้ยไอวินเนี่ยเข้าพวดลูกเนี้ย มันไม่มีอะไรที่จะต้องแบบ น่าน่าสงสัยกับกับการให้จุดโทษจังหวะนี้เลยคริสเปียมยิงอัดเข้ามาไม่มีคนคุมโบเกียเลยครับโบเกียถึงก่อน วิทวินหันมาที่อ้าวเฮียโบเกียมาแล้วไอ้สัตว์ช้าไปแล้ว เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่ามัน มันก็ให้ได้ครับ ไปดูอุทัยบุรีรัมย์ครับบุรีรัมย์ทำแบบนี้เลยอันนั้นก็อีกผู้ตัดสินอีกคนหนึ่งนะครับอืม ทัวร์อีกสิบห้าทีมกำลังมาลงผมไม่กลัวหรอกครับผมแค่มองว่าลูกนี้ผมว่าให้ได้ครับ เพราะว่ามือก็ดึงกันอยู่ แต่แค่ในจังหวะที่โบอาเกียมันยิงไปแล้วแล้วมันยิงไม่เข้าเนี่ยแหละ มันก็เลยไอ้เหี้ยแต่ว่าลูกนี้มันก็ต้องถึงบอลปะวะไอสัตว์มันถึงบอลก่อนนะมันก็ต้องถึงอยู่แล้วอ่ะเออ เท้าซ้ายคุณเตะเท้าของบุรีรัมย์ด้วยเขาเลยยิงออก เอออันนี้อันนี้ผมดูแล้วมันไม่ไม่ได้เห็นขนาดนั้นนะครับแต่เพียงแค่ เพียงแค่จังหวะนี้เนี่ยโบเกียเนี่ยยิงออกเพราะหลักไม่ดีหลักไม่ดีก็เลยยิงออกนะครับผม ทำแบบนี้บอกกรรมการคนมันก็มาตรฐานอะดิก็ใช่ดิก็มาตรฐานกากไงไอ้เหี้ยถูกปะล่ะไอ้บูโน่ ก็อีกคนก็กรรมการก็มาก็มาตรฐานกากอ่ะอันนี้ก็มาตรฐานถูกก็ได้นี่ถูกปะล่ะ คือมองในภาพนี้ สมมุติเป็นคู่อื่นก็ได้ลองเป็นคู่อื่นก็ได้ ผมว่าลูกนี้ถ้าเป็นอาทีมชาติไทยกับศรีลังกาก็ได้ มองกันใน ทีมที่ไม่ใช่บุรีรัมย์ก่อน ลูกนี้ถ้าเป็นแพทริกกูตาบสั้นโดนเหนี่ยวแบบนี้มึงจะโวยวายเอาจุดโทษหรือเปล่า แล้วผู้ตัดสินไม่ให้อ่ะมึงจะด่ากรรมการหรือเปล่า ผมว่าเหมือนกันเลยครับลูกนี้ ยังไงเคสนี้ตัดกันแค่ความไม่ชอบบุรีรัมย์เท่านั้นเองครับ ที่ด่ากันอยู่ทุกวันนี้ลูกนี้ยังไงก็ได้ครับยังไงก็ต้องได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าผู้เล่นลำพูนน่ะไม่ละเอียดกับการกับการ ประกบตัวแถวสองของบุรีรัมย์ด้วยซ้ำนะแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะจะจะปัดมาถึงตรงนั้นน่ะก็ต้องบอกว่าก็เป็นจังหวะเผลอเหมือนกันแหละแค่นั้นเองนะฮะ เอ่อมาตรฐานกรรมการบอกทั่วอาทิตย์ป่ะมันไม่เท่ากันทุกคนถูกต้องครับมาตรฐานของผู้ตัดสินไทยมันไม่เท่ากันทุกคนครับบางคนตัดสินถูกแล้วไปเทียบกับคนที่ตัดสินผิดผมว่าแบบนี้ไม่ยุติธรรมครับ บุรีรัมย์ทำแบบนี้กับอุทัยแล้วบุรีรัมย์อุทัยไม่ได้ก็ต้องด่าผู้ตัดสินครับผู้ตัดสินไม่ให้อ่ะ คือ มองกันในภาพนี้ครับ ผู้ตัดสินมาตรฐานแต่ละคนไม่เท่ากันผมว่าลูกนี้เขาไปดูแล้วเขาเปลี่ยนใจให้เนี่ย อันนี้ผมว่าเขาทำถูกนะ เพราะว่าลูกนี้เรามองกันในภาพของถ้าไม่ใช่บุรีรัมย์แล้วได้อะ มันก็จะเงียบไปเลยครับมันก็จะกลายเป็นจุดโทษท้ายเกมดราม่ากันปกติแต่พอเป็นบุรีรัมย์ครับคุณใส่ไบแอสเข้ามา คุณด่าแม่งเลื่อนจนแบบแม่งโกงแม่งโน่นแม่งนี่อะไรเงี้ย ผมว่า เรื่องแบบเนี้ยมัน มันกลายเป็นตาบาปของบุรีรัมย์ไปแล้ว มันหนีไม่ได้นะผมก็ไม่ได้บอกว่าแฟนบอลถูกนะ มันหนีไม่ได้เพราะว่าคนทุกคนเวลามีบอลอยู่หรือว่าเวลามีอะไรเงี้ยแล้วมีจุดโทษอ่ะบุรีรัมย์ก็จะโดนแล้ว กรรมการเข้าข้างโกงบ้างโน่นนี่นั่นบ้างแต่เราลอง ผมมองในมุมมองของคนดูบอลแล้วกัน หรือแม้กระทั่งลิเวอร์พูลหรือแมนยูที่คุณเชียร์และเป็นจังหวะที่ ลาสมุสฮอยลุนหรือว่าดาร์วินนูนเยสโดนเหนียวอย่างเงี้ย แล้วไม่ได้จุดโทษคุณจะรู้สึกว่ากรรมการเขาตัดสินผิดพลาดหรือเปล่าเช่นเดียวกันครับแบบเนี้ยผมว่ารู้สึกเหมือนกัน นี่คือนี่คือสิ่งที่ เรามองกันในภาพนี้นะครับ คือ คุณจะคุณจะมองว่าผมเข้าข้างบุรีรัมย์ก็ได้แต่ว่าลูกนี้ผมว่ามีน้ำหนักพอที่จะให้ มีน้ำหนักพอที่จะย้อนกลับมาให้ ลูกจุดโทษนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่ามันมันมีลูกที่ทุเรศกว่านี้ครับลูกไอ้แพทริกชนไอ้สัสลักครับ ลูกนั้นทุเรศกว่านี้อีกครับ ที่ให้จุดโทษอ่ะเออ ลูกนั้นคือไอ้เหี้ยแม่งยิงก็ยังไม่ได้ยิงเลยกระแทกข้างหลัง ไอ้เหี้ยให้จุดโทษเฉยอ่ะลูกนั้นทุเรศกว่าลูกนี้เยอะครับผมจะบอกให้ ทำไมเขาไม่ชอบบุรีรัมย์ครับบัง ผมพูด เอาแบบภาพรวมแล้วกันนะครับ บุรีรัมย์ได้อภิสิทธิ์เหนือทีมอื่นครับ บุรีรัมย์เลื่อนก็มีคนให้ บุรีรัมย์ทำอะไรก็ได้ครับแถมบุรีรัมย์เล่นแล้วมีข้องขาผู้ตัดสินตัดสินเหมือนจะเข้าข้าง คนก็เลยพานกันไม่ชอบครับอันนี้ผมเข้าใจนะครับในมุมมองของแฟนบอล ทุกๆคนครับว่ามันไม่ยุติธรรมทำไมบุรีรัมย์ไม่เห็นโดน ถูกไหมครับ ทำไมบุรีรัมย์ทำแล้วผู้ตัดสินปล่อย มึงก็ไปด่าผู้ตัดสินนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันทำเหี้ยไม่เป่าเลยไอ้สัตว์ มึงก็เป่าสิเหี้ยมึงเป่ามันตรงๆดิถ้ามึงเป่าตรงแล้วมึงไม่มีงานทำเนี่ย กูว่าแม่งดีกว่าเป่าเหี้ยๆอย่างงี้คนมานั่งด่าทั่วอาทิตย์อีกไอ้สัตว์ แล้วมึงจะยกระดับมาตรฐานผู้ตัดสินโน่นนี่นั่นนี่เหี้ย มันผมว่ามัน มันไบแอสไปแล้วอะอะไรที่เป็นบุรีรัมย์ที่เวลาได้จุดโทษอะ บางครั้งผมก็ดูเขาก็ เขาก็ได้จุดโทษแบบ แบบเออมันก็มีลูกไม่น่าได้อะลูกน่าได้มันก็มีถูกป่ะแล้วก็บุรีรัมย์ไม่ค่อยเสียจุดโทษ อันนี้ก็ต้องมองกันในภาพรวมว่าอ่ะอาจจะเป็นผู้ตัดสินด้วยอาจจะเป็นจังหวะไม่ชัดเจนด้วยอะไรเงี้ยก็ส่วนหนึ่งนะครับผม ลำพูนประกบผู้เล่นบุรีรัมย์ไม่ละเอียดเองนะ ขนาดนักพากย์ยังบอกไม่น่าได้ไอวีนก็ไม่ได้ถูกทุกเรื่องนะ ไลโอส ไอวีนอาจจะก็มันเห็นแวบเดียวเหมือนกันอ่ะมันไม่ได้มาย้อนดูนี่ ไอวีนก็พูดว่าโอ้โหลูกนี้ยิงไปแล้วครับผู้ตัดสินไม่น่าจะให้ไม่น่าจะย้อนมาให้อ้าวสุดท้ายเขากลับมาย้อนให้ มันก็เป็นดุลพินิจผู้ตัดสินนะครับ เข้าใจป่ะกล้าเป่าใส่นักการเมืองใหญ่เหรอก็ลองดูก็ได้นี่ ถ้าเป่าแล้วมันทำให้การตัดสินมันยุติธรรมอ่ะถ้ามึงเป็นคนรักความยุติธรรมจริงๆอ่ะ มึงบอกกูมาทำงานผู้ตัดสินกูต้องยุติธรรมเว้ยไม่ไม่มีแดกก็เรื่องของแม่งไอ้สัตว์ มึงกล้าเป่าอ่ะกูว่าคนก็ชื่นชมแต่มึงไม่มีแดก <laughs> อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง เออ ก็ลองดูครับคือเราต้องลดอคติบ้างครับบางที คนจะเกลียดคนจะไม่ชอบผมว่าปกติครับ แฟนแมนยูยังไม่ชอบลิเวอร์พูลเลยครับเช่นกันครับแฟนลิเวอร์พูลก็ไม่ชอบแฟนแมนยูเหมือนกัน ผมว่ามันปกติเลยครับแต่ว่าบางอย่างเราต้องมองกันด้วยภาพของฟุตบอลครับไม่ใช่เอะอะก็เขาโกงเขาโกงเขาโกง เขาอาจจะไม่ได้โกงก็ได้ครับ ไม่มีใครรู้ว่าเขาทำอะไรบ้าง มันเป็นที่ผู้ตัดสินเองไอ้เหี้ยลูกนี้ก็ไปปล่อยให้คริสปิมยิงอ่ะมึงต้องดูตั้งแต่ลูกที่คริสปิมยิงเข้ามาแม่งยืนยิงอยู่คนเดียวโล่งๆไม่มีใครเข้ามาบล็อกเลยอ่ะไอ้นนท์ปัดได้ก็เก่งแล้วไอ้เหี้ยถูกป่ะ มันมีหลายปัจจัยนะครับในการที่ เราจะ มองด้วยอคติ กับกับเรื่องสักเรื่องนึงอ่ะซึ่งเรื่องเนี้ยตอนนี้ทุกคนอาจจะมองผมด้วยอคติว่าอ๋อไอ้เหี้ยตู่ซอกกาวไอ้สัส ตู่สายฟ้าตู่ ชิดชอบตู่โน่นตู่นี่นะครับตู่ลูกเนวินอะไรเงี้ยตู่เขากระโดงอะไรเงี้ย ตอนนี้คนอาจจะมองอย่างนั้นอยู่ก็ได้ แต่ถ้ามองกันในภาพของฟุตบอลจริงผมว่าลูกนี้ถ้าด่าผมว่าผมแบบเข้าข้างผมว่าก็ทุเรศเกินอ่ะเพราะว่าลูกนี้มันก็น่าจะเป็นจุดโทษได้ครับ แล้วตกลงผู้ตัดสินใช้กฎเดียวกันไหมครับเรียนกันมาเหมือนกันทำไมพอตัดสินไม่เหมือนกันสลัมบอย กฎเนี่ยทุกกฎเลยนะครับ มันจะมี ระเบียบเอาไว้ครับสุดท้ายแล้วอ่ะการสไลด์การได้จุดโทษแต่ละครั้งไม่เหมือนกันครับมันก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของผู้ตัดสินนะครับ เอ่ออย่างเกมเมื่อวานเนี้ย เกมเมื่อวานโครเอเชียกับกับไทยอ่ะ ยู ยี่สิบสาม เนี่ย ลูกจุดโทษของโครเอเชียเนี่ย ที่ไหนก็ให้ถูกป่ะ ลูกจุดโทษเนี่ยไอ้เหี้ยก็หน้าโครเอเชียเบียดมาไอ้แนวรับไทยไอ้ไอ้ตัวแบ็คขวาที่ลงไปใหม่มั้ง เตะมาบเขาให้บอลไม่โดนเลย ที่ไหนก็ให้ถูกป่ะ แต่ที่ไทยลีกแม่งไม่ให้บางทีอ่ะ กูเคยพูดไปแล้วว่าถ้ามึงจะผิดนะมึงต้องผิดเหมือนกัน แต่ถ้ามึงจะถูกมึงต้องถูกเหมือนกันแต่ถ้ามันมีคนใดคนหนึ่งผิด แล้วคนใดคนหนึ่งถูกอันนี้คือหัวควยนะครับ อ้าวถ้าสมมุติว่าผิดเหมือนกันทุกคนตัดสินแบบนี้ลูกนี้ต่อไปเป็นจุดโทษทั้งหมดไอ้ที่ไม่ต้องต่อไปจะหมดฤดูกาลอยู่แล้วไอ้เหี้ยหรืออยู่ห้านัดไอ้สัตว์ หลังจากนี้คือแบบนี้จุดโทษทั้งหมด แล้วแม่งก็ผิดอยู่อย่างเงี้ยทุกคนมองว่าผิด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 ไม่มีใครเถียงครับ ทำไมลูกนี้ได้ทำไมอุทัยไม่ได้ทำไมบุรีรัมย์ได้โน่นนี่นั่นอ่ะ แต่ถ้าสมมติว่ามึงให้ไม่ให้จุดโทษแล้วมึงบอกว่านี่คือถูกทุกหลังจากนี้ต้องไม่ให้จุดโทษทั้งหมดครับ แต่ถ้าสมมติว่าสนามนี้ให้ แล้วสนามนี้ไม่ให้ ไอสัตว์อันนี้คือหัวควยกรรมการ คือกรรมการกากไอ้เหี้ย แต่ละคนแม่งตัดสินไม่เหมือนกันไอ้เหี้ยอันนี้คือสุ่มครับอันนี้คือฝ่ายพัฒนาผู้ตัดสินคือกระดอแล้วนะครับ ถ้าตัดสินแบบถ้าทำให้ผู้ตัดสินตัดสินเหมือนกันไม่ได้อะ ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็มองกันในภาพนี้แหละครับว่า เรา เราต้องมาแก้ที่ผู้ตัดสินน่ะถ้าจะให้เหมือนกันก็คือเป่าแม่งทุกจังหวะเหมือนกัน ถ้าบางคนบางคนเป่าบางคนไม่เป่าแม่งก็จะเป็นอยู่อย่างเงี้ยครับแฟนบอลก็จะเถียงกันชิบหายไอ้เหี้ยนี่โกงไอ้สัตว์ทำไมวันนั้นไม่ได้ทำไมวันนี้ไม่ได้พอคนมาออกตัวไอ้เหี้ยนี่บุรีรัมย์ไอ้เหี้ยนี่ซอกาไอ้สัตว์ โดยที่ไม่ดูหีแต่ส้นตีนเหี้ยเลยว่า เรามองกันในเชิงฟุตบอลว่าลูกนี้มันก็ให้ได้ลูกอื่นมันก็ให้ได้ครับแต่ผู้ตัดสินมันไม่ให้ไอ้เหี้ย มึงให้เหมือนกันสิ กูจะได้บอกอ๋อวันนี้กูรู้แล้วไอ้สัตว์ลูกแบบนี้ไทยลีกแม่งให้เว้ย ลูกแบบนี้ไทยลีกไม่ได้แล้วข้อเสียแล้วมันจะไปเสียยันที่พวกมึงไปเล่นเวลาเวลาเล่นเอเชีย ไอ้เหี้ยเล่นเอเชีย บอลโดนมือเต็มๆแม่งยังไม่ให้เลยไอ้สัตว์มึงก็ด่าเขาไอ้เหี้ยถูกปะเหมือนกัน ไอ้สัตว์ ทำไมไม่เลือกแบบ tier ของไทยลีกเลือก tier ก็ไม่ได้อะเดี๋ยวหาว่าแบบ โน่นนี่นะคือทุกวันนี้สโมสรมองกันว่าการเลือกผู้ตัดสินแบบแรนดอมเนี่ย คือการวนเวียนผัดผัดกันจะจังไรเออ ผัดผัดกันโดนพี่เตี้ยเคยพูดอยู่อันเนี้ยอ่ะก็ผัดผัดกันโดนแล้วกัน วันที่วันที่บุรีรัมย์แพ้ประจวบ สามสองไงวะเออในบ้านอ่ะเอ้ยสองหนึ่ง สองหนึ่งเออแพ้ประจวบ สองหนึ่งในบ้านก็พี่เตี้ยพูดอยู่ว่าผัดผัดกันโดนแล้วกันอ่ะเขาก็เลือกที่จะผัดผัดกันโดนครับ เออวันนี้เจอนี่คนนี้ก็ดีหน่อยไอ้เหี้ยบ้านเราคนมีฝีมือแม่งไปเป็น วี อาร์ <laughs> กูกูก็จะปวดหัวไอ้สัตว์ก็จะปวดหัวอย่างนี้แหละ เออก็แล้วแต่เลยแล้วแต่พวกมึงไอ้สัตว์ ถ้ามึง ถ้ามึง มองกันในภาพนี้ มึงใช้วิธีการแบบนี้มันก็จะได้ผู้ตัดสินที่ทำหน้าที่ดีที่สุดไปนั่ง วี อาร์ อยู่อย่างเงี้ย แล้วก็เอาเปากะเรียวล่ามานั่งเป่ามายืนเป่าก็แล้วก็พวกมึงเลือกกันอย่างนั้นไอ้เหี้ย ก็ต้องโทษไทยลีกด้วยนะก็ต้องโทษสโมสรด้วยว่าเลือกเอามึงเลือกกันอย่างนี้นี่ว่าเออ จันตู่ ถ้าปีหน้าทำกฎใหม่ผู้ตัดสินประกาศออกใหม่พร้อมกฎหลังจากเช็ค วี อาร์ มันจะแก้ปัญหาได้ไหมครับแล้วแฟนบอลจะยอมรับได้ไหมอ่ะส่วนหนึ่งผมคิดว่าจะเคลียร์ได้ แต่เชื่อผมเถอะ ประเทศไทยจะทำแบบนั้นเนี่ย ก็ต่อเมื่อ ไม่รู้อ่ะ คงไม่มีวันเออ ประเทศไทยอ่ะ ไอ้เหี้ยการแบบตรงไปตรงมา มันน้อยมาก เออการตรงไปตรงมาการ การแบบ เปิดเผยอะไรเงี้ยมันน้อยมาก เอาตรงแม่งควรทำสัสๆ after decision วี อาร์ attack of the ball behind the game อะไรเงี้ยก็ไอ้เหี้ยกูอยากให้มีมากๆเลยนะ ให้ผู้ตัดสินแม่งบอกเลยว่า ดุลยพินิจนี้ตัดสินแบบไหนอ่ะ คนดูแม่งจะได้เคลียร์ไอ้สัตว์ ไม่ต้องมานั่งวิจารณ์กันเองไม่ต้องมานั่งคิดกันว่า เอ้ลูกนี้เนี่ยควรจะให้ไม่ให้ไอ้เหี้ยและที่สำคัญคืออย่างนี้ ตอนแรกที่แกไม่ให้เนี่ยผมคิดว่าแกอยู่ไกล อยู่ไกลจนสุดสายตา ไม่ได้เห็นว่าเขาเตะกัน มึงไปยืนตรงนั้นแล้วมึงจะเห็นได้ยังไง ไอสัตว์ภาพกรรมการอยู่ ระยะเนี่ยประมาณสักยี่สิบห้าหลาแม่งเตะกันตรงเส้นหกหลา ไอสัตว์ยี่สิบเมตรมึงเห็นเหรอ มึงไม่เห็น เพราะฉะนั้นเนี่ยกูเลยมองว่าเขาไม่เห็นเขาเลยไม่ให้ตั้งแต่แรก ยืนสักไกลเลยเวน อ่ะตามนั้นแหละฮะเออ ไม่ต้องเชื่อก็ได้นะแต่ทุกทีมถ้าเจอบุรีรัมย์ช่วงท้ายเกมถ้าสกอร์มันอึดอัดทุกทีมจะพยายามเล่นให้เนียบในเขตโทษตลอดผมเคยแนะนำไปแล้วครับว่า ถ้าคุณรู้ว่าบุรีรัมย์ล้มง่ายแล้วผู้ตัดสินพร้อมเป่า คุณต้องละเอียดกว่านี้ครับ ลูกนี้เนี่ยอ่ะผู้ตัดสินให้ก็ส่วนหนึ่ง แต่ผมว่าคุณก็ไม่เนียบกับการจังหวะบอลกระชอกมาส่วนหนึ่งไม่เนียบตั้งแต่จังหวะให้คริสปิมตั้งป้อมยิงแล้ว เข้าใจใช่ไหมจะบอกโอ้ยเหี้ยตู่ไอ้สัตว์มึงก็พูดไอ้เหี้ยแล้วมึงแม่งไอ้เหี้ยมึงทำได้เหรอไอ้สัตว์ กูทำไม่ได้ไงไอ้เหี้ย ถ้ากูทำได้กูไม่นั่งตรงนี้ไอ้เหี้ย เออ